ก็สวัสดีทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ไม่ได้เจอกันนานเลยช่วงนี้นะครับ พอดีว่าผมกำลังหมกมุ่นกับการปั้น ไอ ดี เกมใหม่อยู่ <laughs> เพราะว่านะครับผมไปทำ ไอ ดี เกมหนึ่งหายนะครับ ก็เลยไปวุ่นวายกันตรงนั้นสักนิดนึง มาเดี๋ยวมาเข้าเรื่องของวันนี้กันนะครับ
悪いが慣れ合いをするつもりはない。
สำหรับวันนี้นะครับก็มีเรทใหม่เข้ามาอีกแล้วนะครับ ก็แอบดีใจมากนะครับ เพราะว่ารอน้องมานานมากนะครับ น้องอาพีทนั่นเอง ซึ่งหลายๆคนก็น่าจะมีแล้วแหละนะครับ เพราะว่าเป็นตัวที่เขาแนะนำให้รีตั้งแต่ต้นเกมเลย ใช่ไหมฮะ แต่ผมเนี่ยเป็นคนที่ยังไม่มีตั้งแต่ต้นเกมไงนะ ก็เลยต้องรอน้องนะครับ ก็ถ้าเกิดได้ตัวนี้มาก็จะเหลืออีกตัวหนึ่งแล้วนะครับ ที่ผมจะต้องหา มาวันนี้มีทั้งหมด ประมาณสอง สองหมื่นสามพันเพชรนะฮะ ดูว่าเราจะได้กันเท่าไหร่ อุ๊ย เดี๋ยวเปิดประเดิมก่อนเลยดีกว่า นี้ครับ หนึ่ง เปิดประเดิมสักหนึ่ง หนึ่งโรเผื่อ เผื่อแบบดวงดีอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ครั้งก่อนเราโชคดีมากนะครับที่ได้อะไรนะ
マルルです。
ที่โดนปรับ โดนปรับจาก สองดาวขึ้นเป็นสามดาวนะครับ ไม่งั้นอาจจะโดนเยอะกว่านี้ แต่รอบนี้นะฮะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเท่าไหร่ เดี๋ยวเดี๋ยวขอดู ขอดูเพชรก่อน
実は
สองหมื่นสามพันห้าโอเค
過去のことはあまり覚えていない。
ประมาณสองหมื่นสามพันห้าร้อย เราจะเหลือเท่าไหร่นะครับ จริงๆนับเป็นโลก็ได้เนาะ มา อืม สำหรับ อ่า แพ็กสัตว์เลี้ยงนะครับ ที่มาใหม่เดี๋ยวมารีวิวให้ฟังนะครับ จริงๆกะว่าจะมาทำแล้วแหละ แต่ลืมนะทุกคน ขออภัยด้วยนะครับ แต่หลายๆคนน่าจะมีแล้วเหมือนกันเนาะ นะครับ สำหรับสัตว์เลี้ยงกล่อง น้องกล่องสมบัติเนาะ ปึ๊บ เป็นไง เกลือ แพ็กแรกก็เกลือแล้ว เกลือสมชื่อนะครับ ไม่ลุ้ง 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 เดี๋ยววิธีการ วิธีการดูลุ้งเนี่ยมันจะมีอยู่หลายแบบนะ อุ๊ย มี อุ๊ย สีทอง อุ๊ย ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่
フォールボス所属
สีทอง
いざ。
バールセイズもソニアよ。
อาจจะแบบมีลุ้นที่แบบ
フォールボス戦慄。
ปรับขึ้นอีกนะ
ソニアよ。
แต่มันก็ได้ยากนะ
私をマルルでラウラです。
จากที่ผมเล่นๆมา ไอ ดี เนี้ย ผมโดนปรับจากสอง จากสองดาวขึ้นเป็นสามดาวประมาณ สองสาม รอบเอง ถือว่าเยอะไหมอะ เนี่ย อันนี้เป็นสีฟ้า ดู ดูตรงแสงตรงนาฬิกามันเป็นสีฟ้า ถ้าเป็นสีฟ้าเนี่ยแปลว่าเรามี เราเกลือ
僕はエマ。
นะฮะ เกลือ แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นแสงสีออกม่วงๆหน่อยอะ อย่างเงี้ย เดี๋ยวดูนะ อ้าว อ้าว ไม่เอาสิ อย่านะ <laughs> อย่านะทุกคน อย่านะ เออ อืม เดี๋ยว เกิดอะไรขึ้น โอเคครับ ก็เมื่อกี้นะครับ ก็เกิดเหตุการณ์ค้างนิดหน่อยแบบงงมากเลย ผมนึกว่าแบบ จะมาที่ไหนได้ อ๋อไม่มานะ <laughs> ไม่มาเดี๋ยวเช็คก่อนนะ มันค้างแต่ว่ามันลด
ヘレナか。
มันลบการันตีผมออก มันลบไอ้เนี่ย ผมออกไปเหมือนกันนะ เอาไม่ได้นะ ไม่ได้นะครับ อืม จริงๆดูที่ตรงการันตีก็ได้
昼食は
แต่ผมเพื่อความชัวร์อีกทีนึง
海辺で。
มา ต่อกันนะครับ เสียไปเท่าไหร่แล้วนะเมื่อกี้ อ่า แสงเป็นสีฟ้าอยู่เห็นปะ ฟ้าเป็นฟ้า เป็นฟ้า เป็นฟ้า อุ้ย สาม สามทองก็ยังดีนะ ได้อยู่นะครับ อยากเหลือสักหมื่นห้าได้ไหม อืม รอบนี้มีแบบแปลกๆนะลุ้นๆ เฮ้ย นี่นี่เห็นปะ มันจะมีสีทองๆอยู่ตรงกลางเห็นไหม อ่า แสงมาอย่างเงี้ย อันนี้ก็ดูได้นะ บางคนบอกว่าให้ดูแมวตรง ตรงกลางโต๊ะนะครับ รอบนี้น่าจะมาแต่ไม่รู้หลุดเรทไหม ถ้าหลุดนี้ขอหลุดเป็นตัวที่ยังไม่มีได้ไหมอะ ลอเรต้าอะไรอย่างเงี้ย เอ๊ะ อย่าบอกนะว่าขึ้นอีกแล้ว
バルキリーブ見習い。
ขึ้นอีกแล้วเหรอ ไม่ใช่เหรอ
フォールゴス。ソニア、僕はエ戦慄。
อ๋อ แสงแสงสีทอง
バルキリーブ。
โอเค ผมดูผิด ผมดูผิดเอง โอ้โห มาแล้วนะครับ หมื่นห้า หรือ หมื่นห้า จริงๆแล้ว เอาแล้วนะครับ ความเกลือที่แท้จริง หมื่นห้า จะได้ถึงตัวหน้าไหมเนี่ย <laughs>
フォールゴス
มันจะถึงไหม
フォールゴス狼族バルキリー
อาจจะได้ตัวหน้าอีกตัวหนึ่ง
モモ
แล้วก็ตัวต่อไปก็จะเริ่มแบบหอบแล้วนะ เอาละครับ สิบเจ็ด ตัว สิบเจ็ด ใบสุดท้าย เฮ้ย รอบนี้มีม่วงๆทุกคน มีม่วงๆ หรือเปล่า ไม่น่า ผมน่าจะโดนการันตีดูทรง น่าจะโดนการันตีนะครับ
僕はエ戦慄。
ปึ๊บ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 
僕はエマ。
マルルです。マルルです。
นั่นไงว่าแล้ว ฉันโดนการันตีอีกแล้ว โอ้ ช้ำใจซะเหลือเกิน ต้องมาแล้วแหละ แสงสีทอง เนี่ยเนี่ยเนี่ย ตรงนาฬิกามันจะมี มันจะมีแสงแบบออร่าออร่าเห็นไหม มันจะไม่มีสีฟ้าอย่างเดียวอะ ขออย่าหลุดก็พอนะ ถ้าหลุดนี้ผมแบบเรียบร้อยเลยนะ
フォールゴスフォールゴス悪しき
เพชรทั้งหมด หมดตัวแล้ว ไม่มีแบบอะไรจะเปิดแล้วจริง
戦慄。シャビンザラショー
ๆโอเค โห
シャビンの矛
โล่งใจ
アピスよ。
<laughs> เหลือเพชรไม่ถึง สองหมื่น ไม่อยากหลุดนะทุกคน
美しい私と巡り会えるなんて
อืม ได้มาแล้วหนึ่งในซัพพอร์ต
とんだ幸運の持ち主ね。
สุดโหดนะครับ ในช่วงต้นเกม แต่น้องดูแบบบึกบึนเหมือนกันนะ หรือว่าเป็นเพราะตรงคอน้องมันในนี่หรือเปล่า
セイズ魔術部。
โอเค เสียไปเยอะเหมือนกันเลย เจ็ดสิบเจ็ด โอเค การันตีหนึ่งเลยอะ เอาจริง ไม่ดิ เกือบ เกือบการันตี อะ พูดถึงเรื่องน้องกล่องกันสักนิดนึงนะครับ คือน้องกล่องเนี่ย ในความรู้สึกผม น้องค่อนข้างดีนะ ดีเลยแหละ อ่า ติดตัว passive ติดตัวก็คือเพิ่มเกราะ สิบหกเปอร์เซ็นต์ อุ๊ย ถือว่าเยอะนะ แล้วก็ไอความสามารถที่เป็นรูปหัวใจอย่างเงี้ยนะครับ จะลดความเสียหาย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าดีนะ ใช้สำหรับพวกตัวแทงตัว support เนี่ย ถึกขึ้นเยอะเลย อย่างน้องแพทริเซียผมเนี่ยเหมาะมาก เหมาะกับน้องแพทริเซียแบบมากๆ แล้วนะแพทริเซียเป็นตัวเทพอยู่แล้วไง เออ เวลาน้องใช้ skill ได้เกราะด้วย มี skill heal ได้ด้วย คือไอ้น้องอะ น้องแพทริเซียคือ heal น้อย heal น้อยมาก ไม่ได้ heal เยอะนะ ประมาณ ห้าพัน เองตอนเนี้ย เวลหกห้าเนี่ย ห้าพัน หกพัน นะครับ แล้วพอใส่โล่เข้าไปตรงนี้ปุ๊บอะ ที่มีเกราะเนี่ย หนึ่งร้อยหกสิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันทำให้แบบว่ามันทดแทนไอ้เลือดน้อยๆตรงนั้นได้ด้วย และแถมมีโล่ทองที่เอาไว้กันทุก damage ได้อีกนะฮะ เพราะงั้นเนี่ยแพทริเซียใส่คุ้มแบบมากๆนะครับ ผมก็เล่นอยู่ ปึ๊บให้ดูเลย
実は。
น้องแพทริเซีย นี่นะครับ
戦闘訓練
เห็นปะ
よろしくお願いします。
ผมใส่ ผมใส่กล่อง ใส่กล่องไอ้สมบัติอยู่นะ อืม เพราะงั้นเนี่ย ตัวนี้เล่นกับแพทริเซียอร่อยมากนะครับ ใครยังไม่มีก็จัดได้นะ ถ้าเกิดว่างบถึงก็ ก็ไปจัดได้นะครับ เออ สำหรับผมมองว่ามันคุ้ม อ่ะ อาพีได้มาแล้ว
さあ、
แต่
今日はどんなトレーニングをするのかしら。
ได้มาแต่ของไม่มีปั้นอะ ผมเพิ่งปั้นตัวอื่นไปอะ ล่าสุดก็คือปั้นน้องอะไรนะ น้อง นั่นแหละตัวใหม่นะครับ ได้ ได้ตัวแท้งใหม่มาก็คือ อืม เรียบร้อยเลย หมดเลย เสียหายหลายแสนสุดๆ ไม่เหลือของให้เลยอะ ผมปั้นแบบ คือปั้นตัวละครตัวใหม่แบบมาเดือนหนึ่งติดแล้วอะ เพราะว่าเราได้ตัวใหม่แบบเรื่อยๆ แล้วแบบเอาหมดเลย ตัวไหนมาเอาหมดเลย ขอให้มีครบไว้ก่อนนะครับ โหดไม่โหดไม่รู้ แต่ว่าเน้นมีครบ เน้นสะสม อืม จนตอนนี้แบบ มี แต่ว่ามีตรงเมตาทีมนี้ ทีมมันก็เยอะนะ ตอนนี้ก็เป็นตัวแท้งเฮเลน่าใช่ไหมที่มาใหม่ แล้วแท้งโหดๆ แล้วเดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังว่าน้องเก่งยังไงนะครับ อ่านจาก skill แล้วเหมือนน้องจะดีนะครับ แล้วเวลาเล่นจริงดีจริงไหม เดี๋ยวมาลองกันนะครับ กะว่าจะมา test แบบสักพักนึงแล้วแหละ อืม แต่ว่าผมยังไม่ ยังไม่ ยังไม่เจียนเวลามานะครับ ยังไม่ได้เจียนเวลามาให้ โอเค นี่ขนาด ขนาดผมฟาร์มทุกวันนะเนี่ย ยังไม่พอเลยอะ เพชรก็จะไม่พอฟาร์มทุกวันทำ quest ทุกวันเลยนะ แต่ว่าไม่พอ น้องอาพีทหน่อยนะ อาพีท
さあ、
ปึ๊บ
今日はどんなトレーニングをするのかしら。
skill โอเค เนี่ยไม่มีอะไรพอเลย เศร้า
また
มันเศร้านะครับ
あた
โอเค เดี๋ยวจะได้เล่นเล่นน้องกันอีกไม่นานนี้นะฮะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวไปก่อนละ
昼食は。
เดี๋ยวไว้เจอกันเมื่อ
ここではミッションの確認と
ตอนที่ผมมีของ
報酬の受け取りが可能です。
นะ ตอนนี้ยังยังไม่ค่อยมีของ
いただき物は
ส่วนน้อง
あり。
ヘレナか。
น้องอะไรนะ นี่เฮเลนาผมปั้นไว้เกือบสุดละนะครับ
準備万端だよ。
ของทุกอย่างก็คือ โอเคละนะครับ ใช้น้องกระต่ายตัวนี้นะ สำหรับคนที่แบบแนะนำมีจริงๆมีสองอย่างที่แนะนำเป็นน้องกระต่ายกับอ่าตัวอะไรนะ น้องเป็นสายปืน กิ้งก่า กิ้งก่าเพิ่มสะท้อนแต่ว่าผมว่าสะท้อนอะตอนนี้ยังไม่คุ้มเท่าไหร่ มีอันนี้กับอ่าสายฮิลมั้ง ถ้าจะเล่นถึกๆหน่อยเป็นสายฮิลตัวนี้ ฟื้นฟู ได้รับฟื้นฟูเท่ากับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตี ผู้ใช้ skill เอฟเฟกต์ฟื้นฟูเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ จะทำให้น้องยืนถึกขึ้น เขาเรียกว่าอะไร ยืนฮิลแรงขึ้นนะครับ ไม่ต้องถึกก็ได้นะ เพราะว่า ถึงถึกไปยังไงมันก็ต้นเกมมันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ ทำให้น้องยืนนานขึ้นเฉยๆอืม แต่ว่าแต่ว่ากระต่ายอะคุ้มแล้วแหละนะครับ
トレーニングね。準備万端だよ。
แค่กระต่ายก็คุ้มแล้วแหละ ไม่ต้องใช้อันนั้นมาก นะฮะ มา เดี๋ยวไว้เจอกันบ๊ายบาย
エリカと言ったか。